สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอมี่นะคะ เอมี่เป็นผู้ก่อตั้ง Amy Property Hub ค่ะ ทางเรานะคะก็คือเป็นทีมที่ผู้เชี่ยวชาญด้านการอสังหานะคะ ทุกอย่างในประเทศไทย เอมี่เองก็คือดูแลลูกค้าทุกท่านนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบโดยมีทีมงานที่ช่วยเหลือในด้านต่างๆนะคะ support จากประเทศไทยค่ะ เพราะเราเนี่ยดูแลทุกท่านได้จากทั่วโลกนะคะ ขอแนะนำคุณราเชลก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ ราเชลนะคะ ที่ปรึกษาอาวุโสทางด้านการลงทุนและกฎหมายบริษัทคุณเอมมี่ค่ะ ด้วยประสบการณ์กว่า สิบ ปีนะคะ ที่ราเชลได้มีโอกาสดูแลนักธุรกิจทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศที่ต้องการลงทุนในประเทศไทยนะคะ ด้วยข้อกฎหมายแล้วก็ในเรื่องของจัดตั้งบริษัท บี โอ ไอ วันนี้ค่ะ นักลงทุนทุกๆท่านนะคะ มั่นใจได้เลยค่ะว่าถ้าทำงานร่วมกับเรานะคะ ท่านจะได้ธุรกิจที่ใช่นะคะ ตัวเลขที่ท่านต้องการและสำคัญค่ะ เรามีการตรวจสอบสถานะทุกขั้นตอนนะคะ ทางด้านกฎหมายในธุรกิจของท่าน นอกจากนั้นนะคะ เราจะเคียงข้างท่านค่ะ ที่จะต่อยอดธุรกิจของท่าน อีกทั้งวันนี้เนี่ยเราเลือกทรัพย์นะคะ โดยเฉพาะอสังหาริมทรัพย์ที่ใช่ อสังหาริมทรัพย์ที่น่าสนใจ โดยเฉพาะในพื้นที่ของภาคตะวันออกค่ะ อี อี ซี ของบ้านเรานะคะ ที่เป็นเมกะโปรเจกต์ของประเทศไทยของเราค่ะ มั่นใจแน่นอนค่ะ ร่วมงานกับทีมเรานะคะ ถัดไปนะคะ อยากแนะนำอีกท่านหนึ่งนะคะ ก็คือคุณทีดีค่ะ
ค่ะเดียนะคะ มีประสบการณ์ในอสังหาริมทรัพย์นะคะกว่า สิบสอง ปีนะคะแล้วก็ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติเป็นหลักค่ะฉะนั้นเราจะเข้าใจค่ะว่านักลงทุนนะคะชาวต่างชาติหรือคนที่ต้องการที่จะเกษียณหรือย้ายกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยนะคะเขาจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างค่ะเราแนะนำลูกค้านะคะทั้งการทำวีซ่าค่ะแล้วก็ เลือกโรงเรียนให้กับลูกๆนะคะหรือว่าจะมีคนนะคะที่ต้องการมีบ้านพักเพื่อวัยเกษียณนะคะเพื่อผู้สูงอายุต่างๆนะคะไม่ว่าจะดูแลอ่าสวนดูแลสระทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเรามีบริการหลังการขายหลังการเช่าให้กับคุณลูกค้าอยู่แล้วค่ะถัดไปนะคะ ทีมงานของเราค่ะเมื่อคุณได้บ้านที่ถูกใจแล้วคุณก็จะต้องมีการตกแต่งบ้านนะคะตามสไตล์ของตัวเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็ในส่วนของมนนะคะก็อยู่ใน part ของเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการออกแบบนะคะในเรื่องของการตกแต่งแล้วก็ในเรื่องของการดีไซน์นะคะห้องบ้านหรืออสังหาริมทรัพย์ที่คุณได้มามันก็จะมีสองส่วนเนาะส่วนของอยู่เองก็ตกแต่งให้ถูกใจกับผู้ที่จะอยู่อาศัยรองรับจากหลังจากที่กลับมาจากต่างประเทศสามารถพร้อมเข้าอยู่ได้เลยเพราะเรามีทีมงานที่ support ให้กับอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของคนที่ยังไม่ได้กลับมานะคะยังทำงานอยู่ที่ต่างประเทศ แต่อยากมีอสังหาริมทรัพย์แล้วตัวเองจะบริหารจัดการยังไงนะคะเบื้องต้นหลังจากที่ได้ทรัพย์มาแล้วก็ออกแบบนะคะแล้ว renovate แล้วหลังจากนั้นปุ๊บทำอะไรต่อ resale ได้เลยค่ะคุณสามารถนำมาขายต่อนะคะได้เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ทำงานควบคู่กันไปค่ะ
หรือจะซื้อที่ดินเปล่าแล้วก็สั่งสร้างก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นที่ดินเปล่าแล้วก็สามารถสร้าง build ขึ้นมาใหม่หมดเลยตามสเปกที่อ่าเราต้องการที่จะวางแผนและมาอยู่นะคะจะได้ไม่เสียเวลาเนาะเราทีมงานทุกคนเป็นมืออาชีพพร้อม support กับทุกท่านนะคะตัดสินใจร่วมกับเรานะคะ
เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าทีมของเราค่อนข้างค่อนข้างครบวงจรนะคะคือแค่ท่านติดต่อเอมี่มานะคะก็จะได้ทรัพย์ที่ถูกใจ ที่คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ในการลงทุนนะคะก็คือหมดไร้กังวลจริงๆนะคะไม่สูญเปล่าค่ะใช่ก็คือมั่นใจได้ว่าเราเลือกตั้งแต่ต้นเลยอะไรที่ดีไม่ดีเราให้เอ่อคำปรึกษานะคะทุกขั้นตอนค่ะ ได้ยังไงวันนี้เรารู้จักกันแล้วก็ทักทายกันมานะคะคือด้านล่างนี้ การติดต่อนะคะ
นี้เลยค่ะ
แล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ